A เป็นสับเซตของ B ได้ยังไง ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ สับเซตเนี่ยเป็นเรื่องที่งงระดับต้นๆของเรื่องเซตเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกัน หลายๆคนที่ดูคลิปเรื่องเซตกันแล้วนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยพี่แนะนำให้กลับไปดูก่อนเนาะ เรามาเริ่มกันที่ความหมายของสับเซตกันเลยดีกว่า เซต A เนี่ยจะเป็นสับเซตของ B ได้นะครับ ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวในเซต A อยู่ในเซต B นั่นเองครับ ทุกตัวเลยนะเขาย้ำว่าทุกตัวนะครับ โดยที่เราจะใช้สัญลักษณ์คล้ายๆตัว U หมุน เก้าสิบ องศานะครับ แทนคำว่าสับเซตนั่นเองครับ ฟังดูแล้วอาจจะยังงงๆเนาะว่าเอ๊ะทำไมสมาชิกทุกตัวใน A อยู่ใน B อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันครับ จะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นเนาะ พี่ใช้ตัวอย่างต่อจากคล้ายๆอันเดิมนะครับ ถ้าเซต B เนี่ยคือกล่องที่มีสตรอเบอรี่แล้วก็ลูกแพรครับ แล้วกล่อง A เนี่ยมีสตรอเบอรี่กับลูกแพรเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ คำถามคือ A เป็นสับเซตของ B หรือเปล่าครับ ใช่ครับ A เป็นสับเซตของ B เนาะ เพราะว่าสมาชิกทุกตัวของ A เนี่ยมีใน B ครับ สตรอเบอรี่ลูกแพรมีครับ แสดงว่า A เป็นสับเซตของ B พอนึกภาพมันออกใช่ไหมครับ สมาชิกทุกตัวใน A ต้องอยู่ใน B อยู่ใน B นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกัน ข้อนี้ถ้ากล่อง A เนี่ยเหลือแค่สตรอเบอรี่ล่ะ สตรอเบอรี่อย่างเดียวครับ คำถามคือ A เนี่ยเป็นสับเซตของ B หรือเปล่า คำตอบคือใช่นะครับ A เป็นสับเซตของ B ทำไมล่ะ เราไปดูที่เงื่อนไขครับ สมาชิกทุกตัวของ A ต้องอยู่ใน B ครับ สมาชิกของ A มันมีเพียงแค่สตรอเบอรี่ตัวเดียวนะครับ แสดงว่าเราไปเช็คกับ B เลยครับ B มีสตรอเบอรี่ไหม มี แสดงว่า A เป็นสับเซตของ B ครับ สมาชิกทุกตัวใน A ต้องมีใน B พอเห็นภาพกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปครับ แล้วถ้า A เป็นกล่องเปล่าๆล่ะ ถ้า A ไม่มีอะไรเลยครับ เซต A จะเป็นสับเซตของ B ไหม คำตอบคือใช่ครับ A เป็นสับเซตของ B เหมือนเดิม เพราะว่าสมาชิกทุกตัวใน A ต้องมีใน B A ไม่ได้มีสมาชิกอะไรเลยครับ พอมาตรวจสอบกันแล้ว ก็ยังเป็นสับเซตของ B อยู่ดีครับ เพราะไม่มีสมาชิกให้ตรวจสอบนั่นเองครับ อันนี้จำไว้เลยนะครับว่าเซตทุกเซตเนี่ยจะมีเซตว่างเป็นสับเซตเสมอ พอนึกภาพกันออกนะครับ เพราะมันไม่มีสมาชิกให้ตรวจสอบนั่นเอง และตัวอย่างสุดท้ายครับ ถ้ากล่อง A เนี่ยมีสมาชิกเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็อะโวคาโดจะเป็นสับเซตของ B ไหมครับ อันนี้ตอบได้เลยครับว่าไม่ใช่ครับ เพราะว่าสมาชิกทุกตัวใน A A มีสตรอเบอรี่เช็คสตรอเบอรี่ก่อนครับ สตรอเบอรี่ใน B มีครับ แต่อะโวคาโดเนี่ยไม่มีใน B นะครับ แสดงว่า A เนี่ยไม่ได้เป็นสับเซตของ B นั่นเองครับ พอเห็นภาพเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาสรุปนะครับว่าสับเซตของ B เนี่ยจะมีอะไรบ้าง สรุปแล้วก็จะมีทั้งหมด สาม รูปแบบใหญ่ๆนะครับ ก็คือสมาชิกที่เหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ มีทุกตัวเลย แล้วก็สมาชิกที่มีเพียงบางตัวของ B เท่านั้นครับ รวมถึงเซตว่างครับ หรือว่ากล่องว่างๆเนี่ยก็เป็นสับเซตของ B ได้นั่นเองครับ พอเห็นภาพกันใช่ไหมว่าสับเซตคืออะไรแล้วก็ทำยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันว่าโจทย์เนี่ยจะถามอะไรเราบ้าง จงหาสับเซตทั้งหมดของเซตต่อไปนี้ครับ แสดงว่าเมื่อกี้เราเรียนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าสับเซตมีอะไรบ้าง อันไหนตรวจสอบแล้วเป็นสับเซตกันบ้างครับ เรามาหาสับเซตทั้งหมดของเซตต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งครับเซตที่มีสมาชิกเป็นหนึ่งครับ สับเซตเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสามรูปแบบหลักๆใช่ไหมครับก็คือสมาชิกที่เหมือนกันเป๊ะๆเลย สมาชิกบางตัว แล้วก็เซตว่างครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกครับสมาชิกที่เหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ เซตของหนึ่งเนี่ยก็จะมีเซตตัวมันเองครับเป็นสับเซตเนาะแล้วก็สมาชิกบางตัวบังเอิญว่าข้อนี้มีสมาชิกเพียงหนึ่งเดียวใช่ไหมครับ แสดงว่าโอกาสที่จะมีสมาชิกบางตัวเนี่ยไม่มีเนาะ สุดท้ายครับก็คือเซตว่างครับ แสดงว่าสับเซตของเซตที่มีสมาชิกเป็นหนึ่งเนี่ยก็คือมีด้วยกันสองตัวครับ ก็คือเซตที่มีสมาชิกเป็นหนึ่งแล้วก็เซตว่างครับ เราไปดูข้อต่อไปกันครับ ข้อต่อไปข้อที่สองก็คือเซตที่มีสมาชิกเป็นหนึ่งแล้วก็สอง มีสมาชิกทั้งหมดสองตัวนะครับ สับเซตของข้อนี้ก็คือเซตที่มีสมาชิกเหมือนกันเป๊ะเลยครับ ก็คือเซตที่มีสมาชิกเป็นหนึ่งแล้วก็สองครับ และก็เซตที่มีสมาชิกเพียงบางตัวครับ เราก็แยกมาเลยเนาะ มันก็จะมีเซตที่มีสมาชิกเพียงหนึ่งครับ แล้วก็เซตที่มีสมาชิกเพียงสองก็ได้ครับ และสุดท้ายครับก็คือเซตว่างนั่นเองครับ ต้องมีเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนะครับ จำเอาไว้เลย พอทำตามกันทันใช่ไหมครับ ต่อไปเราไปดูข้อที่ห้าครับ ข้อนี้มีสมาชิกถึงสามตัวเลยเนาะ A B แล้วก็ C ครับ สับเซตเนี่ยก็จะมีโอกาสได้สามรูปแบบครับ เซตที่มีหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆเลยก็คือเซตที่มีสมาชิกเป็น A B แล้วก็ C ครับ รูปแบบที่สองครับคือเซตที่มีสมาชิกเพียงบางตัวเท่านั้นครับ เซตที่มีสมาชิกเพียงบางตัวคือเซตที่อาจจะมีแค่ A อย่างเดียวครับ หรือเซตที่มีแค่ B อย่างเดียว แล้วก็เซตที่มีแค่ C อย่างเดียวครับ แล้วเราสามารถผสมกันได้นะครับ ก็คือเซตที่มีเพียง A แล้วก็ B หรือเซตที่มีเพียง A แล้วก็ C ครับ หรือว่าข้ามไปครับเป็นเซตที่มีเพียง B แล้วก็ C ก็ได้ครับ และสุดท้ายครับ กลุ่มสุดท้ายก็คือเซตว่างครับ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนั่นเองครับ แค่นี้เราก็จะได้สับเซตทั้งหมดของเซตที่มีสมาชิกเป็น A B C แล้วครับ พอที่จะนึกภาพกันตามทันใช่ไหมครับ ถ้าน้องๆคนไหนตามไม่ทันเนี่ยสามารถกดหยุด pause ได้นะครับ แล้วก็หยุดทำก่อน ทำเสร็จแล้วก็มาดูเฉลยในคลิปคลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับน้องๆ อยากให้น้องๆช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้ และกด subscribe ช่อง TUENONG ไว้ด้วยนะครับ YouTube จะได้จัดวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นวิดีโอนี้ด้วย
พอทำกันได้เนาะ เดี๋ยวพี่มีข้อที่จะฝากให้เราทำเป็นการบ้านเนาะว่าทำกันได้หรือเปล่า คำถามประจำคลิปของข้อนี้นะครับ จงหาสับเซตทั้งหมดของเซตต่อไปนี้ครับ ซึ่งพี่กำหนดไว้มันคือเซตว่างครับ หาคำตอบได้เท่าไหร่สามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนมีเนื้อหาไหนที่อยากได้เพิ่มเติม หรือว่าคอมเมนต์อะไรที่อยากจะแนะนำให้กับพี่เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ที่ด้านล่างได้เช่นเดียวกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปการหา power set ในคลิปต่อไปกันได้เลยครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมในช่องหรือทางเว็บไซต์ TUENONG ได้เลยนะครับ มีเนื้อหาดีๆรอน้องๆอยู่มากมายเลย